สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดู เขมรนะครับได้นำเสนอนางสงกรานต์ออกมาแล้วนะของไทยเรายังไม่เห็นนะครับตอนที่ณเวลานี้ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดของไทยนั่นก็คือโฆษณาของเครื่องดื่มสุราชนิดหนึ่งนะครับของแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำออกมา ในเรื่องของสงกรานต์ค่อนข้างดีมากๆนะครับสวยงามมากผมได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมไปแล้วเปรียบเทียบกับ ในส่วนของการ Presentation ของทางเขมรนะครับมันคนละเรื่องกันเลยทีนี้ทางเขมรก็มีนางสงกรานต์ออกมาแล้วนะครับกำลังถ่ายแบบกันอยู่ทีเดียวเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างยังไงเพื่อนๆช่วยวิพากษ์วิจารณ์กันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับเพื่อนๆณส่วนนี้นะผมจะไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วกันนะครับผมขอให้เป็น เหมือนเป็นคำถามปลายเปิดเอาไว้ให้กับเพื่อนๆลองเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันดูว่าหลังจากที่เห็นวิดีโอนะครับในการถ่ายแบบ นางสงกรานต์นะครับ ซึ่งได้มีการถ่ายแบบคงถ่ายแบบกันไปแล้วแหละเรียบร้อยเดี๋ยวก็คอยดูว่าจะมีแบนเนอร์หรือมีภาพอะไรที่ออกมาจากเขมรบ้างหรือเปล่าตอนนี้เราก็รอดูกันอยู่นะครับว่าภาพนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแต่เราไปชมวิดีโอเบื้องหลังของการถ่ายทำในสตูดิโอนะครับ กับนางสงกรานต์เขมรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่านางสงกรานต์คนนี้ของเขมรชื่อว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกันครับ
ព្រះនាមគោរិកទេវី គឺជាវេនបុត្រីទី2នៃកបិលមហាព្រហ្ម អំពរពស្ត្រាពណ៌លឿង លម្អព្រះកាដោយសៀបផ្កាអង្គាបុស អភរណៈកែវមុខដា ភសាហាតេឡាំងគឺព្រេង ព្រះហស្តស្ដាំទ្រង់ព្រះខ័ន ព្រះហស្តឆ្វេងទ្រង់ឈើច្រត់ មានយានជំនិះជាភក្យៈគឺខ្លាធំ។
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนางสงกรานต์เขมรคนนี้นิดนึงนะครับว่าเขาชื่อว่าอะไรนะครับนางสงกรานต์เขมรในปีนี้เทพปีใหม่นะครับเจ้าหญิงโกรกเทวีนะครับหรือจะอ่านว่าโกรกเทวีไม่น่าได้นะอ่านว่าโกรกเทวีดีกว่านะครับเจ้าหญิงโกรกเทวีเนี่ยเป็นธิดาคนโตของกาบินนะครับอันนี้ตามที่แปลได้จาก Google นะมหาประภูอัมเปเรียนะครับสีเหลืองอัมเปเรียสีเหลืองคืออะไรคืออาจจะเป็นชุดหรือเปล่าเนาะอันนี้ไม่รู้ Google แปลมานะประดับด้วยไข่มุกนะครับดอกดาวเรืองดอกไม้ไข่มุกเมืองเกิดแห่งหอยทากนะเขาบอกงี้นะเจ้าหญิงโกรกเทวีเนี่ยมียานพาหนะนะครับหรือมีพาหนะเนี่ยแหละที่เป็นเสือตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ภาพมันจะออกมาเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้มีการถ่ายแบบกันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าภาพนะครับที่จะสื่อออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมือขวาถือพระขันเนาะมือซ้ายถือคทา คทาหน้าปลายน่าจะเป็นรวงข้าวแล้วก็ใส่ชฎานะครับผมมองว่าเป็นเทวีพหุรัตน์มากกว่านะ น่าจะสั่งชุดนะครับแล้วก็เครื่องประดับมาจากสำเพ็งและพหุรัตน์มากกว่าซะด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อเห็นการแต่งกายนะครับแล้วก็ชุดต่างๆของนางเทพีสงกรานต์ของปีนี้ของเขมรเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อนๆก็สามารถลองวิพากษ์วิจารณ์กันเข้ามาดูภายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากมีเรื่องเด็ดๆเรื่องฮาๆอะไรของเขมรมาให้ชมอีกเดี๋ยวผมก็จะหยิบมารายงานให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ